ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้จะมา แนะนำวิธีการทำสีเหยื่อปลอมนะครับ อันนี้จะเป็นกบสายแล้วก็กบกระโดด ทรงสามเหลี่ยมครับ วันนี้ทำสีง่ายๆครับลายง่ายๆ อุปกรณ์ที่มีนะครับก็จะมี กระดาษครับ ทำลายด้วยกระดาษนี้นะครับ แล้วก็ สีนี้ก็จะเป็นสีสะท้อนแสงนะครับเป็น เขียวเลมอน เขียวออกเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองครับอันนี้สีเหลืองธรรมดาครับ นะครับ ก็จะใช้อีกสีหนึ่งเป็นสีเขียวสะท้อนแสงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี สีดำครับ อันนี้เป็นดำเงานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูวิธีการทำเลยสายก่อนนะครับ เรามาเริ่มทำสี เหลืองก่อนนะครับ สีเหลืองธรรมดาเนี่ยครับ ขั้นตอนแรกเราจะพ่นสีเหลือง ให้ลงตรงกลางเหยื่อนะครับ กลางตัวเหยื่อ ก็ค่อยๆพ่นครับมันก็อาจจะคุมยากนิดนึง พ่นประมาณนี้พอครับ แล้วเราก็จะมา สีต่อไปเลย ก็จะเป็นเขียว เลมอนนะครับ ก็จะมาพ่นทับด้านท้ายเหยื่อ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะออกโทนเขียวเหลืองนะครับ <coughs> สีต่อไปก็จะเป็นเขียว สะท้อนแสงเหมือนกันครับ เราจะมาใส่ที่ปลายเหยื่อ เวลาเรา คว่ำปลายเหยื่อลงอย่างนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเราทำสีแดงด้วยดีกว่าทำก็อาจจะพ่นยากนิดนึงว่าเหยื่อตัวเล็ก ตัวนี้อยู่ขนาด4เซนครับ เป็นกบสาย ก็สีแดงเราหมดนะครับ เราก็มาใช้ สีส้มแทนครับ พ่นลงปากเหยื่อ นี้ผมก็จะเอาเป็น ท้องเหลืองนะครับ เวลาเราจะพ่นเราต้องแบบ ดูองศาเหยื่อให้ดีนะครับ มันจะพ่นยากครับถ้าพ่นแบบนี้ นี้มันก็จะเลอะมาท้องใช่ไหมครับ พอมันเลอะท้องเงี้ย เราไม่ต้องไปนี่มันครับ เราใช้เหลือง สีเหลืองทับไปเลย หรือเพื่อนๆอยากเอาปากขาวท้องขาวก็ได้ครับ ง่ายดี ตัวเหยื่อเราก็จะออกมาอย่างเงี้ย ปากก็จะแดงอมเหลืองหน่อย เดี๋ยวเราก็ ไปตากทิ้งไว้ ให้สีมันแห้งก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำกบโดดรอเลยนะครับ อันนี้กบโดด นี้ผมก็จะใช้เป็นสีเขียวเหมือนกัน ก็เมื่อกี้เอาไปตากทิ้งไว้สักประมาณ10นาทีครับ ก็ เราก็เล็งตรงกลางเหยื่อเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้พอครับ ไม่ต้องเอาหนา ทีนี้ ใช้หัวเขียวเหมือนเดิมครับ เอา คุมมือเราดีๆ ประมาณนี้ครับ ก็จะออกมาเป็นเขียวขาวแล้ว ทีนี้ผมก็จะเอาเป็น ท้ายเหยื่อเนี่ย เป็นสีแดงแล้วกันครับ เป็นสีส้มครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีละอองที่กระเด็นไปนี่หน่อยแต่ก็ สามารถทำแบบนี้ได้ครับไม่เป็นไรครับก็พอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาลงตรง เหยื่อ ด้านข้างเหยื่อหน่อยนะครับ เอาเป็นสี เหลืองดีกว่าครับ เราจะเอาเฉพาะริมๆมันนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนท้องมันก็เอาเป็น เหลืองเข้มนะครับตัวนี้เหลืองเข้ม ประมาณนี้ครับ ขอบเขียวแล้วก็ท้องเหลืองอย่างนี้ครับก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ทิ้ง ตากแดดให้แห้งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำลายต่อไป ก็มาต่อเลยนะครับหลังจากที่ตัวแรกเราทิ้งไปจนแห้งแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำลายของเหยื่อนะครับ ใช้กระดาษเนี่ยครับ กระดาษอะไรก็ได้ครับหนังสือพิมพ์ก็ได้หรืออะไรก็ได้มาขยำอย่างนี้ครับ ขยำไปเลย ขยำให้มันยับยับไปเลยครับ เพื่อนๆก็จะงงใช่ไหมครับว่า กระดาษเอามาทำยังไงให้มันเป็นลวดลาย ดูเลยครับ ทีนี้เราก็จะใช้สีดำนี่นะครับ พ่นใส่อะไรก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้กระดาษนี่ครับ กระดาษจิ้มลงไป เราก็มาจิ้ม ที่ ตัวเหยื่ออย่างนี้ครับ จิ้มเฉพาะด้านข้างเหยื่อนะครับ เราจะเอาแค่ลายตรง ด้านข้างเหยื่อ สองฝั่งเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จ ไปหนึ่งขั้นตอนนะครับ นะครับลวดลาย ของเหยื่อ ชอบลายเยอะลายน้อยแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ทิ้งสักพักหนึ่งตากแดดให้แห้งนะครับ หลังจากที่เรารอตัวแรกแห้งนะครับ เราก็มาทำตัวที่สองรอเลย นี่เป็นกบโดดนะครับ ทำเหมือนกันเลยครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะเอาลายเฉพาะด้านข้างเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้านข้างนี้หน่อยนะครับ จิ้มจิ้มไปเลยครับ จิ้มแบบนี้ มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่านะครับ สำหรับเพื่อนๆไม่มีแอร์บัส อันนี้ก็มี เพื่อนอยากให้สอนทำแบบ ไม่ต้องใช้แอร์บัสครับ ผมก็เลย จัดให้วันนี้ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ลายง่ายๆครับ เดี๋ยวก็ไปทิ้งให้แห้งก่อนนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เรา ตากทิ้งไว้สักพักแล้ว มันแห้งแล้ว เราก็มาติดตาเหยื่อเลยนะครับ ตาเหยื่อนี้ก็เป็นตาเหยื่อ 2D นะครับ ตัวนี้เป็นตาเหยื่อ 2D ขนาด 6 มิล นะครับ ก็ติดตาเหยื่อเข้าไป มันจะมี6มิล8มิลครับ เพื่อนๆก็ลองหาดูใน Shopee Lazada ก็ได้ครับ มันก็จะมีขายอยู่ ประมาณนี้ครับ อันนี้ทำใช้เองนะครับ พอเรา ติดตาแล้ว ผมก็จะมาเขียนลายเซ็นของผมนะครับ ผมเป็นแบรนด์ไม้ต่อ ผมก็จะ เขียนคำว่าไม้ต่อนะครับ อันนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามผมเข้ามาว่าผมใช้ปากกาอะไรเขียน อันนี้เป็นปากกาตัดเส้นนะครับ ก็แท่งหนึ่งก็อยู่ที่ ประมาณ50 บาทได้ครับ อันนี้เป็นชื่อแบรนด์ผมนะครับ แบรนด์ไม้ต่อ เป็นท้องเหยื่อ ก็จะเขียนวัน เป็นวันที่แล้วกันครับ วันนี้วันที่11เดือน 11นะครับ วันที่11โอ้เลขสวยครับ65ก็ประมาณนี้ หลังจากนี้แล้วเราก็ ใช้แลกเกอร์เลยครับ เคลือบเงา อันนี้เป็นแลกเกอร์เคลือบเงา เบอร์230นะครับ ของไพเล็ก ก็ พ่นไปเลยครับพ่นบางๆพ่นสักประมาณ3รอบก็ได้ครับ เงาแล้วครับ เงาฉ่ำเลย เห็นไหมครับ สวยแล้วครับ แค่นี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปตากทิ้งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพ่นรอบ2รอบ3อีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็มาต่อกับกบสายเลยนะครับ ตัวนี้กบสาย เรามาติดตาเหยื่อนะครับ ตัวนี้เป็นตาเหยื่อขนาด8มิล ผมก็ใช้ตัดครึ่ง ใช้ตาเหยื่อตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งเพื่อมาทำตาเหยื่อ แบบนี้ครับ หรือจะใช้ตากลมก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ผมจะ ใช้8มิลตัดครึ่งเอาครับ ก็ติดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อนๆก็ เอาไป ทำใช้ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วต่อไปก็เขียนลายเซ็นครับ ที่จริงผมมีแอปบัตรนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ ผมอยาก ทำให้เพื่อนๆดูครับว่าสีสเปรย์กระป๋องก็ สามารถทำได้ครับ พอดีมีน้ามี เพื่อนๆเขาอยากให้ทำให้ดู ส่วนปากกาก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะครับ ตัวที่ผมใช้นี้เป็นขนาด 0.8 นะครับ ปากกา เห็นไหมครับ อันนี้ ไม้ต่อ แต่เราก็เคลือบเงาเลยครับ เงาเลยครับ ตัวนี้ลืมไปผมลืมเขียนวันที่ นะครับ สวยงามครับ มาครับ มาดูที่สว่างๆมันจะได้เห็นชัดๆครับ พอดีเมื่อกี้ ผมตั้งกล้องมันเป็น สะท้อนแสงนะครับ เหยื่อของเราก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทิ้งตากแดดให้แห้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สอนทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามา ถามมานี่ได้ครับ ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรกับการทำเหยื่อนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ขอขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ